คุณหน้าผมเป็นทองคำนะหน้าผมเป็นทองคำคุณหน้าผมเป็นทองคำย้ำอยู่3 รอบ
ครับ
ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กราบนมัสการนะครับ พระครูบาวชิรินทร์นะครับ
ครับวชิรินทร์ภัททมุนีหรือคนเรียกกันว่าพระครูบาวชิรินทร์นะก็จำพรรษาอยู่ที่วัดเดิมบาง
ครับ ครับ
ซึ่งวัดเดิมบางแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอารามเก่าแก่ถ้าย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. 2451 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงเสด็จประพาสต้นและก็ผูกพับพาที่ประทับขึ้นที่วัดเดิมบาง
ครับ
ในการนั้นพระองค์เสด็จขึ้นกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทโบราณและก็กราบนมัสการเรียนกรรมฐานกับเจ้าอธิการแจ่มหรือว่าหลวงพ่อแจ่มอดีตเจ้าวาดในสมัยนั้น
ครับ
และพระองค์ยังเปลี่ยนชื่อพระราชทานนามใหม่ให้ว่าจากวัดเดิมบางเป็นวัดคงคารามวัดนี้เลยมีสองชื่อแต่คนจะเรียกกันคุ้นหูคือวัดเดิมบางและจะมีอีกชื่อหนึ่งคือพระราชนามพระราชทานคือคงคารามนะก็ตั้งอยู่ที่สุพรรณบุรีที่วัดเดิมบางนี้มีตำนานเก่าแก่ย้อนไปในสมัยอดีตเนี่ยลูกคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อแบนปาสาธิโกท่านเป็นพระสงฆ์ที่เชี่ยวชาญในด้านกรรมฐานและก็เป็นพระหมอยาและก็เป็นเกจิอาจารย์
ครับ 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 ครับ
สมัยนั้นจะมีญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากวัดในเขตเดิมบางมีหลายวัดมากที่หลวงพ่อแบนท่านสร้าง
ครับ
หลวงพ่อแบนท่านจะมีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงอยู่ด้วยกัน2 องค์
ครับ
องค์แรกคือหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สำเร็จพระยันพญาหงส์ทองกับหลวงพ่อแบน
ครับ ครับ
และองค์ที่สองคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยสิทธโรแห่งวัดโคสิตาราม
ครับ
หลวงพ่อกวยนี้ได้ถูกบันทึกในตำราว่าพระคาถานี้เรียนจากหลวงพ่อวัดเดิมบางหลวงพ่อแบนเป็นคาถาเมตตาแล้วก็เกี่ยวกับตำราทำพิรอดแขนแหวนพิรอดต่างๆที่หลวงพ่อกวยได้ศึกษาไปกับหลวงพ่อแบน
ครับ ครับ ครับ
ปัจจุบันการต่อมาตำรับตำราต่างๆก็ได้ถูกเก็บบันทึกไว้ที่วัดเดิมบางแห่งนี้
อืมครับ ก็ผมนะครับ ก็วันนี้ครับเข้ามากราบนะครับ ด้านหน้าครับเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะแต่ท้าวเวสสุวรรณองค์เนี้ยครับ มีด้านหน้าเป็นหน้าสีทองด้วย ก่อนที่ผมจะขึ้นมาตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับตรงนี้
พิพิธภัณฑ์เรือนไทย
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ ก็เลยอยากจะถามครูบาว่าองค์นั้นคืออะไรครับ
องค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำองค์นี้พระครูบาจัดสร้างถวายที่วัดเดิมบางหล่อด้วยทองสำริดและก็ด้วยเนื้อเงินผสมชนวนสตะโลหะต่างๆมากมายเป็นองค์มหาเทพท้าวเวสสุวรรณเดิมที่ปกติเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ครูบาต้องเจริญพรชี้แจงอย่างนี้ว่าจะไม่ได้ทำเป็นหน้าทองคำ แต
อืม่
ในขณะที่ช่างหล่อเสร็จแล้ว ช่างก็ได้นัดวันกับพระครูบาว่าให้พระครูบาเนี่ยไปตรวจงานดูท้าวเวสสุวรรณเพราะว่าจะเชิญองค์ท่านมาประดิษฐานที่วัดพอดีช่วงนั้นเราก็ติดกิจไม่ได้ไป
ครับ
จนกระทั่งเหลือเวลาอีกประมาณ3วัน เราจะมีเวลาว่างไปก็เลยนัดวันเขาเนี่ยอย่างเช่นว่าอีก3วันจะมาส่งเนี่ยถอยหลังไป3วันเนี่ยครูบาไปดูงาน
ครับ
คนนี้คืนวันที่ครูบาก่อนวันที่ครูบาจะไปดูงานตกกลางคืนเนี่ยครูบาใช้คำว่าเป็นความฝันนะ ครูบาฝันได้ยินเสียงเข้ามาในหูว่าคุณหน้าผมเป็นทองคำนะหน้าผมเป็นทองคำคุณหน้าผมเป็นทองคำย้ำอยู่3รอบ
อืม ครับ
เวลาเราก็ตื่นขึ้นมาเวลาประมาณตี 4เราก็เสียงอะไรหน้าผมเป็นทองคำ เช้ามาขณะฉันข้าวเราก็นั่งพิจารณาเอ๊ะหรือว่าวันนี้เราจะเดินทางไปตรวจงานท้าวเวสสุวรรณ หรือท่านจะบอกให้ทำเป็นหน้าทองคำเราก็มาพิจารณาองค์มหาเทพชั้นสูงเนี่ยผิวพรรณวรรณะท่านจะผุดผ่องรัศมีท่านจะเหมือนทอง
ครับ
ครูบาก็เลยได้สั่งให้ช่างเนี่ยเขาทำเป็นบุหน้าทองคำแล้วก็ปิดทองคำไปที่พระพักตร์หรือใบหน้าขององค์มหาเทพท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำจึงเป็นเหตุเป็นปฐมตำนานขึ้นมาว่าท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ
อืม อ๋อ
ซึ่งประดิษฐานเป็นแห่งแรกในประเทศไทยอยู่ที่วัดเดิมบาง
ครับ
นอกจากว่าคนมาขอพรท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเราก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าท่าน ให้พรประทานพรญาติโยมทางด้านโชคลาภ
ครับ
แต่ท้าวเวสสุวรรณวัดเดิมบางหน้าทองคำองค์นี้นอกจากจะได้โชคลาภแล้วยังมีความเชื่อกันอีกว่าบุคคลใดก็ตามที่มาขอพรองค์มหาเทพท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ
ครับ
เปรียบเสมือนประหนึ่งได้รับพลังวิเศษพลังณหน้าทองและเมตตามหาเสน่ห์จากพระพักตร์ใบหน้าของท้าวเวสสุวรรณอีกด้วย
อ๋อครับ แม่ค้ามาเยอะใช่ไหมครับลิ้น
ก็มีหมดนะถ้าฟังเราฟังจากที่เขามาเล่าให้เราฟังบางทีคนมาเขาจะขึ้นมากราบเราว่าบางคนก็เป็นนักธุรกิจเป็นแม่ค้าบางคนก็ขายของออนไลน์บางคนก็ทำงานโรงงานแต่ส่วนใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จก็จะบนทางขอพรกับท่านเรื่องส่วนใหญ่ที่เขาเรียกว่าเลขนำโชคหวยลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้แล้วก็เพื่อการธุรกิจค้าขายที่ดิน
ครับ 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 ครับ
แล้วก็
อ๋อครับ
การค้าขายแบบให้ได้ยอดเขาสมปรารถนากันเขาก็จะนำ
ครับ
ข้าวสารมาแก้บนถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณกันนี่คือที่เขามากันประจำจะมีมาแก้บนทุกวัน
อ๋อครับ พระธาตุ
เอาเป็นช่วงวันนักขัตฤกษ์เนี่ย
ครับ
คนจะเยอะมากวันหนึ่งเป็นพันสองพันอย่างวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
วันอาทิตย์น่าจะอยู่ราวๆ1,000 คน
ครับ
ณชารีติประสิทธิเม เขาโชคดี บุญรักษาบุญรักษา